ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย ร่วมกับมูลนิธิแพทย์ออร์โธปิดิกส์ เปิดตัวโครงการรักษาแขนขาผู้ป่วยโรคมะเร็งกระดูกที่ยากไร้และด้อยโอกาส เพื่อสนับสนุนให้ผู้ป่วยที่ยากไร้และด้อยโอกาส ได้เข้าถึงการรักษาด้วยอุปกรณ์ทดแทนอวัยวะ นวัตกรรมของแพทย์ไทยในการผลิตอุปกรณ์ทดแทนอวัยวะรักษาแขนขาผู้ป่วยโรคมะเร็งกระดูก โดยวิธีนี้มีความสะดวก และสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกความยาว และลักษณะการตัดกระดูกผู้ป่วยสามารถลงน้ำหนักได้ทันทีหลังผ่าตัด ช่วยส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ เช่นคนปกติ
วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ก็เพื่ออันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็เพื่อให้คนไข้ที่เป็นมะเร็งกระดูก โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีอายุน้อย ได้ตระหนักและก็เข้าสู่การรักษาที่เร็ว เพราะว่าพอเวลาเรารักษาได้เร็วนะครับ โอกาสที่เราจะเก็บแขนขาของผู้ป่วยไว้เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างมาก ข้อที่2ก็คือว่าเราอยากจะสนับสนุนนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย อันที่1ก็คือว่าเป็นนวัตกรรมของประเทศ อันที่2ก็คือว่าค่าใช้จ่ายของนวัตกรรมนั้นเนี่ยก็จะมีการถูกกว่าการนำเข้า อันที่3ก็คือว่าในการรักษามะเร็งกระดูกมีค่าใช้จ่ายมาก นอกเหนือจากการผ่าตัดการได้ยาแล้วเนี่ยยังมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆอีกค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นทางราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์และมูลนิธิก็อยากจะช่วยเหลือผู้ป่วยในค่าใช้จ่ายนั้น ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักครับ
คนไข้ที่ต้องการการใช้ กระดูกและข้อโลหะ
มะเร็งกระดูกโดยรวม
อันนี้ครับก็ประมาณสัก300 คน แต่ว่ามะเร็งกระดูกโดยรวมเนี่ยจริงๆมีมากกว่านั้นอีกเยอะน่าจะเป็นพันคือจริงๆประเทศไทยเราไม่ได้เก็บสถิติแบบเป็น ครับแต่ว่าจากการที่ประมาณจากทุกสถาบันที่ทำรวมกันผมว่ามากกว่าเป็นพันเคสต่อปี มะเร็งกระดูกชนิดปฐมภูมิส่วนใหญ่จะเกิด ในเด็กประมาณสัก10 ถึง 20 ขวบครับ แต่ว่าถ้าเป็นมะเร็งกระดูกชนิดทุติยภูมิ คือแปลว่ามะเร็งจากที่อื่นแล้วกระจายมาที่กระดูก อันนี้จะเกิดในผู้ป่วยสูงอายุครับ คือในกรณีที่เป็นผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ป่วยที่เป็น มะเร็งกระดูกปฐมภูมิ ซึ่ง เราสามารถจะรักษาเขาหายได้ครับ วิธีการที่จะรักษาให้หายได้ ก็คือการผ่าตัดเอาบริเวณที่เป็นมะเร็งออกให้หมด นั่นก็คือบริเวณที่เป็นกระดูกและข้อที่เป็นออกให้หมด ซึ่งพอเอาออกไปแล้วเนี่ย มันก็ เราเอาออกไปมาสัก 10% 15 เซนอย่างนี้ครับ มันก็จะต้องหาวัสดุมาทดแทน ครับ อันนี้ก็เป็น วัสดุที่จะมาทดแทนเพื่อให้คนไข้สามารถที่จะมีกระดูก ทดแทน แล้วก็สามารถที่จะใช้งานกระดูกและข้อนั้นๆได้ต่อไปครับ คือต้องยอมรับว่า กระดูกของคนเราปกติยังไงมันก็จะน่าที่จะได้ดีกว่ากระดูกที่เป็นโลหะอยู่แล้วครับ แต่ว่านี่เรามองในแง่ที่ว่าถ้าเราไม่มีโลหะชนิดนี้แล้วเนี่ยคนไข้ อาจจะใช้งานแขนขานั้นไม่ได้ หรืออาจจะต้องตัดแขนขานั้นทิ้ง แต่ถ้าเทียบกับการที่คนไข้ไม่มีแขนขาเนี่ย คือการมีแขนขาที่มีกระดูกและข้อโลหะเนี่ยถึงแม้ว่าการใช้งานอาจจะด้อยกว่า คนปกติ 100% นิดนึงแต่ว่าทำให้คนไข้สามารถที่จะมีแขนขาแล้วก็ใช้งานมันได้ครับ
ก็คือว่าคนไข้มะเร็งที่เราประมาณว่าปีหนึ่งเนี่ยมีใช้อุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยประมาณ 40-50 เคส หรือ 40-50 รายต่อปี ก็คิดว่าจะช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ยในขั้นต้นเนี่ยประมาณ 200 รายครับ
ก็ที่มูลนิธิแพทย์ออร์โธปิดิกเนี่ยก็เป็นสำนักงานเดียวที่อยู่ที่เดียวกับราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารแพทย์สมาคมอยู่ซอยศูนย์วิจัยครับ สามารถติดต่อได้โดยตรงด้วยการ search ดูข้อมูลในเว็บไซต์ หรือว่าดู ในแอปเยอะแยะเลยครับ
นะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับเราเป็น ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ป่วยยากไร้นะครับสำหรับเนื้องอกกระดูกเนี่ยมันก็อยากจะฝากกับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับที่ ได้รับทราบได้รับข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ มาช่วยบริจาคนะครับแล้วก็สนับสนุนเป็นการสนับสนุนนวัตกรรมของไทยด้วยนะครับเพื่อให้มีการต่อยอดพัฒนาได้มากขึ้นเรื่อยๆในตำแหน่งต่างๆด้วยนะครับ ก็ขอเชิญทุกคนร่วมกันครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก